สวัสดีครับ เราเดินทางมาถึงข้อ สิบเจ็ด ฉลาดถึงแล้วก็ครบอ่าฉลาดถึงครบแล้วกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองไปดูว่าความหมายนี้คืออะไร ก็อยากให้ฟังให้จบ แต่เข้าใจแหละว่าผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แต่พวกเราที่ทำการบ้านจริงจังลงรายละเอียดดึงมาใช้จากข้อ หนึ่งถึงสิบหก เราออกแบบข้อต่างๆของตนเอง จนกลายเป็นเห็นทางสว่างของชีวิต จับจุดอะไรดีๆบางอย่างได้ มั่นใจในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น หรือบางท่านอาจจะยังรู้สึกว่า เออ มันยังไม่ไปถึงผล การที่ทำถึงทำครบนี้เนี่ย จะ จะแบบเติมเต็มนะครับ แล้วก็ช่วยให้ไปถึงผลได้ง่ายขึ้น ลองดูครับ ลองดู อ่ะ สิ่งแรกที่อยากให้นึกก็คือฉลาดทำครบ อ่ะ ทำถึงทำครบเนี่ย ก็อยากให้ไป ไปเข้าใจด้วยตนเองนะครับ แต่สิ่งที่อยากให้นึกแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือ ยกตัวอย่างครับ ลิซ่าแบ็คพิงค์ หรือคริสเตียโนโรนัลโด ลองสมมุติว่าให้ลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยไม่ต้องไปร้องไปเต้นนะครับ ไม่ต้องไปฝึกหัด เริ่มจากฝึกหัดด้วยนะ เด็กหญิงลิซ่าแบ็คพิงค์มีใจรักการร้องเพลงเต้นรำ เด็กชายคริสเตียโนโรนัลโดมีความมุ่งมั่น แล้วก็แน่นอนผมว่าเขาเก่งด้วยแหละนะครับ เขาถึงเก่งทางฟุตบอลได้ขนาดนั้น แต่ลองว่าเอาไปทำงานตำแหน่งอื่น ที่ท่านจะนึกเองนะครับ อาจจะเป็นตำแหน่งงานที่ท่านทำอยู่ก็ได้ เขาอาจจะทำเก่ง เขาอาจจะทำไม่เก่ง เราไม่รู้ แต่เขาจะไม่ได้มีเงินมีชื่อเสียง ประสบความสำเร็จ เป็นที่รู้จักขนาดนั้น ถูกต้องไหมครับ อ่ะ แล้วแต่จะคิดว่า เออ ยังไงเขาเก่ง เขาไปทำอะไรเขาก็เก่งอยู่แล้ว เขาจะรวยกว่ากลายเป็นการเป็นนักร้อง แล้วก็นักฟุตบอลอีก อ่ะ อันนั้นก็แล้วแต่ผมไม่ได้สู้ แต่ผมกำลังจะบอกว่า เราเริ่มชีวิตเนี่ย คน คนยุคเราเนี่ย เริ่มชีวิตจากการเป็นเด็กน้อย อยู่ในครรภ์ เติบโตมา เรียนอนุบาล ทางผ่านชีวิตของเราคือการเป็นนักเรียน เราต้องมาเจาะว่าการเรียนเนี่ยคืออะไร ซึ่งการเรียนก็คือ ให้ผมพูดนะ เอาสองคำเลย คำแรก เราเรียนมาเพื่อเลือก ทำไมต้องเรียนมาเพื่อเลือก จากนั้นเนี่ย คือ คือเพื่อรู้แหละ ได้ความรู้เยอะ ความรู้เยอะเอามาเพื่ออะไร เพื่อเลือก เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องเลือก อ่ะ ท่านก็ลองตอบเองด้วย ต่อไปก็คือ เพื่อลับสมอง เนี่ย เวลาเราไปเรียนหนังสือ เรา เรารู้ว่าเราเรียนหนังสือเพื่ออะไรเนี่ย ถ้าเรารู้ แน่นอนมันอาจจะมีอะไรหลายอย่าง อาจจะมี connection รู้จักเพื่อนผ่านชีวิต ได้ได้เกิดประสบการณ์นะครับ ได้หมดแล้วแหละนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าสำคัญสองคำที่จะต้องได้จากการเรียนก็คือเลือกและลับสมอง เลือกเนี่ยผมอยากให้เข้าใจว่าวิชามันเยอะมากมาย เคยเห็นไหมครับคนที่พูดง่ายๆด่าลูก ด่านักเรียนว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เรียนอ่อนวิชานี้นะต้องไปแก้อย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับ ผมว่าลิซ่าแบ็คพิงค์กับคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้เก่งไม่ได้อัจฉริยะทุกวิชา แต่เขาประสบความสำเร็จได้ ไม่ได้บอกว่าให้เด็กนักเรียนติดศูนย์แล้วไม่ตั้งใจเรียน อันนี้ผมก็ไม่ได้พูด แต่ผมบอกว่าบางครั้งชีวิตของเราอะเราต้องหาจุดของเราให้ได้ อาจจะเป็นจุดแข็ง อาจจะเป็นจุดที่เราชอบ แล้วพัฒนาให้เป็นจุดที่มันขายได้ แล้วมันยกระดับพัฒนาต่อจากตรงจุดนั้น มันคือชีวิตที่เรามีเงิน พร้อมกับมีความสุขในสิ่งที่เรารัก โดยที่เราไม่ต้องไปตำหนิตนเอง ไม่ต้องไม่ต้องยอมรับการตำหนิกับคนที่มาหาจุดอ่อนของเรา เราเลือกจุดแข็งจุดขายจุดที่มีใจรักของเรา แล้วฟูมฟักมันจากจุดนั้นน่ะดีกว่าไหม มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของชีวิต ถูกต้องไหมครับ ส่วนคนที่บอกว่าถ้าเรียนไม่เก่งจะต้องไปใส่ใจไปเคร่งเครียดแล้วแต่อ่ะซึ่งคำว่าเลือกเนี่ยมันเยอะ การที่เราฉลาดตัดใจมาเลือก การที่เราฟังทำการบ้านมาจากข้อหนึ่งถึงสิบหกแล้วเข้าใจเรื่องจักระอ๋อ เราไม่เก่งหรอก แต่เราจะกล้าที่จะไปเผชิญมัน กล้าเสร็จอ่ะเราต้องใช้ใจที่สนใจใส่ใจ สนใจใส่ใจพิเศษ มันก็คือเรื่องของจักระไง โอเคไหมครับ แล้วก็มีความพอใจ มีความรัก เอ้ย เราเห็นคุณค่าของมัน เรื่องนั้นๆ นะครับ จากเลือกเสร็จ ลับสมองคืออะไร แน่นอนครับ วิชาเนี่ย อย่างวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย โอ้ย ลูกอ่อนคณิตศาสตร์จังเลย อ่ะ เอาลูกไปติว เฮ้ย ไปติวแล้วคะแนนมันสูงขึ้น ปัญหาคือตรงนั้นแหละครับ สิ่งที่เราต้องการคือคะแนนสูงขึ้น นักเรียนเข้าใจ แต่หัวใจสำคัญของคณิตศาสตร์จริงก็คือ เขาบอกทฤษฎีขั้นพื้นฐานมา แล้วเขาบอกโจทย์ยากมา เพื่อให้เด็กเนี่ยได้เผชิญในสิ่งที่เด็กรู้สึกว่ามันทำไม่ได้ มันลำบากเสียบ้าง ครูไม่ต้องไปเครียดว่า เอ้ย เด็กทำไม่ได้ ทำคะแนนไม่ได้ ก็แค่ให้เขาทำไป แล้วค่อยๆหยอดวิธีไป เพื่อที่เด็กจะได้รู้ว่า เออ มันมีวิธีในการแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่เด็กได้เผชิญความทำไม่ได้ของคณิตศาสตร์เนี่ย นั่นคือวัตถุประสงค์ของคณิตศาสตร์ เด็กเขาจะได้ลับสมอง เขาได้มีประสบการณ์ ทำอะไรที่เขาทำไม่ได้ ทั้งที่เขาทำได้มาแล้ว สำคัญที่สุดของวิชาคณิตศาสตร์คืออะไรครับ ทำให้มันสนุก โอเคไหมครับ เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ดีมาก วิชาฟิสิกส์เป็นวิชาที่ดีมาก คณิตศาสตร์กับฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิชาที่ดีเลิศ ในการลับสมอง เป็นเกมลับสมอง ซึ่งมันไม่ใช่เกมทำลายสมองอะเหมือนเกมไอในสมาร์ทโฟนในอะไรเนี่ย แต่เกมคณิตศาสตร์เป็นเป็นเกมที่ลับ แต่ไม่ใช่เอาคณิตศาสตร์มาใส่ในคอมพิวเตอร์แล้วให้เด็กเรียนจากคอมพิวเตอร์อันนี้ ไปหวันเลยนะครับ <laughs> ให้เด็กเขาเขียนโจทย์อะดีแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับ โรงเรียนไหนก็แล้วแต่ที่สามารถทำให้เด็กๆเนี่ยสนุก กับเขาเรียกอะไร talent ที่เด็กมี สนุกกับคณิตกับฟิสิกส์ได้เนี่ย จะจะส่งจะสร้างคนอย่างมากนะครับ เขาได้ลับสมอง ไม่ใช่อยู่ดี เอ้ย ลูกเราอ่อนคณิตศาสตร์อ่าสถาบันนี้สุดยอด เขาสอนวิธีทำ เด็กก็รู้วิธีทำจนครบเลย เคยทำโจทย์แบบนั้นคล่อง แล้วแก้โจทย์คณิตศาสตร์ได้เก่ง แต่ เขาไม่ได้ ไอเขาเรียกว่า ผมไม่ เหมือนระเบิดสมองตัวเองอ่ะเหมือนขยายขอบเขตการคิดของตนเองนะครับ คือเพิ่มประสิทธิประสิทธิภาพสมองใหม่ มันเหมือนกับ สร้างโรงงานสมองใหม่เลย นะครับ นั่นแหละนะครับ การเลือกและการลับสมองเนี่ยเป็นจุดสำคัญ แต่การที่เราสร้างความเป็นกรรมกร ด้วยอะไรนะ คุณภาพการศึกษาเด็กต้องทำงานนี่ครบต้องอะไรนี่ครบนะ อันเนี้ย มันอาจจะเป็นการ อ่ะต้องลองดูว่ามันเป็นการอะไร นะครับ คือเรียนให้เครียด เรียนให้หนัก เรียนให้เยอะ หรือเรียนเพื่อเลือกและส่งเสริมสร้างสรรค์ พร้อมกับลับสมองไปในตัว อันเนี้ย คือลักษณะที่ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปเปลี่ยนระบบการศึกษา แต่อยากให้เราเนี่ย เราเรียนด้วยความรู้ความเข้าใจ คนที่เสริมพลังดี พลังสร้างสรรค์ให้กับลูก แทนที่จะไปเสริมพลังลบ บอกว่าลูกโง่ ลูกไม่ฉลาด ลูกไม่อะไร แต่เขาเรียกว่ามีศิลปะ ลองย้อนกลับไปอีก ภูมิปัญญาวิทยาการ จิตวิทยา ศิลปะ จากกระเครื่องมือกลไกในวิดีโอหมายเลขต่างๆ แต่ผมกำลังจะพูดถึงว่า ไอ้ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยเอามาทำให้ครบทำให้ถึงคืออะไร มันคือแบบนี้ครับ มันคือ ห้วงเวลานี้ห้วงเวลานี้คืออะไร เดือนนี้ ฉันจะไปออกแบบ การทำให้ถึงและทำให้ครบ ถึงคืออะไรครับ อ๋อ นี่ไง ไปทำส้มตำ จนได้ส้มตำมาแล้วอ่ะเราถึงส้มตำแล้ว ทำถึงถึงเข้าไปอีกก็คือ ไปเริ่มทำส้มตำ จนได้ส้มตำออกมากินอร่อย แล้วอร่อยยิ่งขึ้น ครบคืออะไรครับ เราไปซื้อเมล็ดมะละกอมาปลูกมะละกอ ทำปลาเอง ทำองค์ความรู้ต่างๆ ทำโต๊ะส้มตำเอง เป็นสถานีส้มตำ ทำเสร็จ ทำการตลาดได้ ทำการค้าได้ ทีม ถึงจะช่วยได้ เพราะเราไม่เก่งทุกด้าน แต่การที่มีทีม เราพึ่งพาตนเอง พึ่งพากันเองได้ดี แล้วก็ การที่จะเปิดร้านส้มตำแบบ ครบวงจรน่ะ มันก็ง่ายขึ้น แต่นี่คือตัวอย่างนะ เดี๋ยวจะมีบางคนบอกว่า เอ้ย นี่ไง มึงเก่งทำส้มตำใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ก็คือเราเลือกได้ที่จะถึงและครบในเรื่องอะไร เราร่วมเลือกกันได้ ที่จะร่วมถึง ร่วมครบในเรื่องอะไร แค่มาเล่นกันเพราะอะไรครับ ผมก็เพิ่งตื่นมาแล้วก็มานึกตอนเช้า ผมก็นึกว่าแค่สิบหกข้อเนี่ยเพียงพอแล้ว แต่ คนคนหนึ่งอ่ะ เขาเรียนหนังสือไปเรื่อยเนี่ยเขาไม่รู้ว่า จะเรียนไปเพื่ออะไร แต่การที่เรารู้ว่า เลือก และการลับสมองไม่ใช่แค่ว่าต้องย้อนกลับไปคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์นะครับ บางคนก็ลับสมองกับโจทย์กับสถานการณ์ ของการเรียนรู้มันเหมือนกับเราเรียนกฎหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ท่องจำแต่เราต้องรู้ว่า ไอ้กฎหมายที่เราเรียนทั้งหมดอ่ะมันมีอะไรบ้าง เราเข้าใจว่ามันมีทั้งหมด ก็คือการการไปอ่านดะแล้วการเขียน mind map จากนั้นเนี่ยก็ไปลงรายละเอียด แล้วการที่เรานึกว่าเอ้ยสถานการณ์แบบนี้เขามีความขัดแย้งแบบนี้ มันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้น มีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เขามีไอ้พระราชบัญญัติใหม่มา เขามีพระราช ไอ้เขาเรียกว่าข้อกำหนด หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเสริมจุดแข็งให้เศรษฐกิจเนี่ยเราจะดึง ความรู้ทางกฎหมายเนี่ยมาสร้างโอกาสให้กับตนเองได้ยังไง นั่นแหละมันคือการลับสมอง โอเคไหมครับ นี่นี่คือการยกตัวอย่างเนาะมันเหมือนกับไอ้เวลาที่รัฐบาลประกาศการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เจ้าทีมเจ้าสัวก็จะจ้างนักกฎหมายมา มาศึกษาระเบียบว่าเราจะไปทำกิจการอะไร เพื่อให้ได้ดีที่สุด ซึ่งเราจะรอให้เจ้าสัวไป ไอ้ได้ประโยชน์จากกฎหมายใหม่ที่ออกมาระเบียบใหม่ที่ออกมาเนี่ยอย่างเดียวก็ได้ หรือเราจะรวมกลุ่มกันเราไม่ไม่เป็นเจ้าสัวไง เราจะรวมกลุ่มกันเพื่อ ไปเข้าถึงโอกาส จากนโยบายใหม่ของรัฐบาลจากกฎหมายใหม่อะไรประมาณนี้มันก็ได้ทั้งหมด ซึ่งผมไม่ได้เก่ง ผมทำคนเดียวไม่ได้ ถึงบอกว่า ไอ้ข้อนี้นะครับ ไอ้ข้อที่ฉลาดครบถึงเนี่ย ก็ฉลาดถึงครบอ่ะฉลาดถึงครบเนี่ยต้องถึงก่อน คนเราต้องเคยถึงก่อน ถึงคืออะไรก็คือ ทุกคนมีจุดแข็งจริงๆแหละเนื้อชีวิตของเราอ่ะมีความถนัดอยู่แล้ว มีความถนัดพื้นฐาน แต่การที่เราเลือกตัดใจอย่างเช่น เออ เราจะไปเล่นสมาร์ทโฟนทำไมเยอะแยะ เราจะไป ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำไม แต่เราเลือกว่าจะมาทำให้ครบให้ถึงในเรื่องอะไรอ่ะ วันนี้แหละเราจะมานั่งหน้าตู้เสื้อผ้า เราจะจัดพับเสื้อผ้าอย่างดี นี่คือถึง นะครับ อ่ะ เราจะมาวาดภาพเพื่อฝึกทักษะในการใช้มือ นี่คือถึง แต่ถึงมันจะเติมเต็มให้ครบยิ่งขึ้นคืออะไร อืม เราจะหันไปฝึกวาดภาพด้วยใจรัก อ่า มันจะเริ่มเติมเต็มให้ครบขึ้นมา เฮ้ย มันรักไม่ได้หรอก ใจเนี่ยอยากไปเล่นเกม ใจอยากไปเที่ยว เออ ไปเที่ยวก็ดีนะครับ แต่คือปัญหาตอนนี้ผมเป็นห่วงสังคมแค่เราติดจอมากเกินไป แค่นั้นแหละ ที่เหลือเนี่ยไปเดินเที่ยวการไปดูไปรู้ แล้วหยิบมาเติมเต็มสร้างสรรค์ให้ถึงให้ครบเนี่ย ครบไม่ได้ว่าครบถ้วนซะทั้งหมดทีเดียว แต่ครบมันคือการเติมเต็ม ให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น นั่นแหละชีวิตของเรา แล้วมาอัดวิดีโอไว้ทำไมดาม อ๋อผมอยากจะหาพวกมาเล่นข้อของเราร่วมกัน อย่างตอนนี้ผมคือ สิบเจ็ด ข้อ แต่ความเป็นเรามันอาจจะเหลือ ห้า ข้อ หรือมันอาจจะเป็นร้อยข้อก็ได้ ปัญหาคืออะไรครับ คนเราอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตไปร่วมกัน และใช้ชีวิตของตนเองเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้จุดของเราอะ แต่อย่างผมตอนเนี้ย ผมรู้แล้วว่าจุดทางสว่างของผมเนี่ยคือการใช้เวลาไปกับ สาม กลุ่ม อ่า จากวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมาดูครับ ผมก็รู้แล้วว่ามีแค่ สาม กลุ่ม แล้ว สาม กลุ่มนั้นต้องทำยังไง ผมยังด้อยฝีมือ ยังไม่ ยังด้อยฝีมือในส่วนที่เราจะทำ อ่า ทั้ง สาม กลุ่ม ผมก็เอาเวลาไปทำให้ถึงให้ครบ ใน สาม กลุ่มงานหรือกลุ่มตัวเลือกของผม จากวิดีโอหมายเลข ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วท่านล่ะ จะไปทำให้ถึงให้ครบ ในเรื่องอะไร เพราะว่าอะไรครับ สมมติว่าเราเป็นนักฟุตบอลน่ะ แต่ฝีมือในการเตะฟุตบอลของเรามันไม่ถึงอ่ะ แล้วมันไม่เติมเต็มให้ครบ โอ้โห เด็กนักฟุตบอลคนนี้เก่งนะ เขายิงลูกเก่ง เขายังเลี้ยงลูกได้ดี เขายังสามารถที่จะวิ่งมาอยู่ในจุดที่จะช่วยเกมรับได้อีก อืม เนี่ย เขาถึงนะ ถึงก็คือยิงประตูได้ดี เขาเป็นกองหน้า ถูกไหมครับ แต่เขายังมีของดีอย่างอื่น คุณสมบัติอย่างอื่นมาเติมเต็ม ค่าตัวเขาก็จะแพงขึ้น อ่ะ การเป็นที่ต้องการของโค้ชก็จะมากขึ้น นี่คือการทำให้ถึงให้ครบในฟุตบอล ผมไม่บอกว่าให้พวกเราไปเตะฟุตบอลนะ บางคนเนี่ย คือวิดีโอของผมเนี่ยดูแล้วบางคนคิดว่าเออมันคืออะไร แต่มันคือวิดีโอในการลับสมองเพื่อเลือกสร้างสรรค์ชีวิตให้ถึงให้ครบยิ่งยิ่งขึ้น ในแบบฉบับของท่าน ท่านจะได้ขายได้ ท่านจะไปถึงจุดที่ โอ้ย คนเราต้องไปหาเงิน ต้องไปหาจุดแข็งจุดขายเหรอ ก็ไปนู่นอีก แต่ในความจริงคืออะไรครับ บางคนอาจจะเป็นแค่พึงพอใจในชีวิต บางคนอาจจะเป็นแค่หลุดพ้นจากวัฏจักรของการเวียนตายเวียนเกิดนี้ก็ได้ ซึ่งมันเป็นทางเลือกของท่านเอง ไม่ ไม่เกี่ยวกับผมเลยนะครับ เพียงแต่เห็นไหมครับ คนที่ มีเงินน้อย ไม่ได้ผ่านกิจกรรมคุณภาพไม่มีทักษะฝีมือ แล้วถึงเวลาเขาไปโกงอ่ะถึงเวลาเขาไปเป็นเหยื่อการโกงคือไปเป็นริ้วล้อให้กับการโกงจนสร้างการโกงเนี่ยมันเป็น อาณาจักรใหญ่ของการโกง เป็นการยอมรับการโกงได้ทั่วกันไปหมดแต่จริงๆแล้วมนุษย์มีศักดิ์ศรี ถ้าคนคนนั้นอ่ะ เขาอยู่ในการเรียนที่มีคุณภาพ เขามีกิจกรรมหลักสูตรที่ดีเขารู้ว่าได้เงินไม่ต้องไปโกงไปใช้ฝีมือเอา มารวมทีมทีมที่พึ่งพากันเองทีมที่ไปกันได้ดีได้ดี นะครับยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย ไปกันดีได้ดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยโอ้โห ทุกคนต่างมีทักษะฝีมือต่างมีโลกทัศน์ อ่าสามารถที่จะหยิบจะเลือกจะสร้างสรรค์ได้เขาไม่โกงหรอกแต่ที่โกงเพราะอะไรครับ เราไม่ได้ฝึกมาอย่างนั้นเราฝึกมาไม่ถึงและไม่ครบ แปลว่าอะไรครับ เนี่ย วันนี้เนี่ย เราจะเลือกไปทำอะไรให้ถึงให้ครบอ่ามันอาจจะมากไปเนาะ มันอาจจะเยอะไปทุกวันมาทำให้ถึงให้ครบเดือนหนึ่งเนี่ย เราจะกำหนดโปรเจกต์อะไรมาทำให้ถึงให้ครบเออมามาทำขนมกันจนได้ โอ้โหทำขนมให้ครบอาจจะยากหน่อย ยอมรับเกณฑ์เสี่ยง อันนี้ต้องซื้อเอาอ่ะยกตัวอย่างนะครับ การที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้ว พาเขามาร่วมกำหนดว่าเราจะทำอะไรให้ถึงให้ครบ อาจจะดีกว่าการที่ เราไปด่าเขาว่า อ่อนจังเลยในเรื่องนั้น หรือติดเกมติดนู่นติดนี่ติดนั่นแล้วเขาก็จะซึมซับคำด่าแล้วคำด่านั้นอยู่ในบ้าน ซึ่งผมความฝันของผมคืออะไรครับไปซื้อที่ดินล้อมรั้ว แล้วเราจะไม่ด่ากัน ในรั้วแห่งนั้นแต่จะเป็นสถานีของงานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นยกระดับและยกระดับเป็นยกระดับอย่างชัดเจนแล้วเราจะ กลมเกลียว ได้ดียิ่งขึ้นร่วมจัดการได้ดียิ่งขึ้น และ มีระบบกลไกที่ดียิ่งขึ้นโอ้พวกเราอยากได้เงิน เราก็ต้องไปทำให้ถึงให้ครบ ในการที่จะสร้างกลไก ในการดึงเงินเข้ามา ดึงเงินเข้ามาในกลุ่มของพวกเราในกระเป๋าของพวกเรา นะครับนั่นแหละนะครับ ที่บอกว่าเจอยังเจอทางสว่างยังเจอคำตอบที่ใช่เจอจุดที่ใช่หรือยังนะครับ ผ่านเทคนิควิธีหรือยัง ไปสัมผัสการมีใจรักจนการมีใจรักมันคล่องหรือยังก็จากวิดีโอจากข้อข้อไหนอะ ข้อที่สิบข้อที่สิบเอ็ดนู่นละมั้งนะครับข้อที่เก้าก็เป็นทริคเป็นลูกบ้านะครับก็นั่นแหละ ต้องผ่านข้อต่างๆมาแปลว่าอะไรครับใครจะมาบอกว่าวิดีโอนี้ไม่ดีก็ผมพูดได้ไม่ดีหรอก ผมไม่ยอมรับ แต่ผมยอมรับกับคนที่บอกว่า เออ ผมทำวิดีโอได้ไม่ดีนะ แต่ดีมาจากการที่ท่านไปจดไปลงรายละเอียดไปทำการบ้านกำหนดข้อของท่าน จับจุดของท่านได้ แล้วที่เหลือ แค่มากำหนดทำให้ถึงทำให้ครบ จะเป็นสัปดาห์นี้ ทดลองทำให้ถึงทำให้ครบในเรื่องอะไร เดือนนี้เราจะมาทดลองทำให้ถึงให้ครบในเรื่องอะไร เดี๋ยวมันจะเติมเต็ม จนกลายเป็นระบบครบวงจร เป็นกิจการที่มีกลไกในการดึงดูดเงิน ดึงดูดคน ดึงดูดความสุข ดึงดูดพลังดีเข้ามา ในหมู่พวกเรา เป็นเกมชีวิตที่ดีของพวกเรา เป็นละครชีวิตที่ดีของพวกเรา ชีวิตก็จะเสริมสร้างยกระดับพัฒนาต่อเนื่องจากจุดนั้น ลองดูครับ